จุลพันธ์สวนกับสิริกัญญาอย่าใช้ปปช.เป็นเครื่องมือทำลายรัฐบาลยันต้องรับฟังความเห็นทุกภาคส่วนรอบด้านเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่รัฐสภานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลออกมาระบุว่ารัฐบาลเลือกที่จะใช้ความเห็นของคณะกรรมการปกป้องและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเพื่อเป็นหลังพิงในการยกเลิกโครงการนี้ว่าคณะกรรมการนโยบายโครงการดิจิตอลวอลเล็ตมีหน้าที่รับฟังความเห็นอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นสว ปปช.หรือองค์กรภาคส่วนใดในสังคมและเรานำความเห็นเหล่านั้นมาปรับให้มีความเหมาะสมที่สุดความเห็นของฝ่ายค้านเรารับฟังเช่นกันดังนั้นจะใช้คำว่าเราใช้ปปช.เป็นหลังพิงมันไม่ใช่เมื่อมีข้อมูลเข้ามาเรามีหน้าที่รับฟังและต้องตอบก็ไม่อยากให้พรรคฝ่ายค้านใช้ปปช.เป็นเครื่องมือทำลายรัฐบาลเช่นกันนายจุลพันธ์กล่าว ขณะเดียวกันชาวโซเชียลก็ได้ออกมาตอบโต้คุณจุลพันธ์อาทิเช่นจุลพันธ์ก็อย่าอ้างประชาชนเพื่อไปกู้เงินทำให้คลังของประเทศมันแย่ ดูหน้าประชาชนก่อนว่าเอาใครพรรคตบัดสัตว์เพื่อไทยการละครคำพูดของคุณที่ทำลายรัฐบาลไม่เชื่อย้อนไปดูคำพูดที่หลายๆคนในพรรคเพื่อไทยพูดไว้ก่อนเป็นรัฐบาลบอกคนอื่นอย่าใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือแต่พวกตัวเองกลับอ้างว่าทำเพื่อประชาชนทำได้หรือยัง 10,000 บาทอ่ะ พิสูจน์ด้วยผลงานสิถ้าทำได้ประชาชนมีชีวิตดีขึ้นถ้าทำไม่ได้ก็ออกไปบอกไม่กู้หาเสียงไว้พูดยังไงเอากะลามาส่องดูหน้าตัวเองนะ จะกู้มาแจกหรือกู้มาแดก